สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาทำ เครื่องนะครับเครื่อง pcx150 นะครับ คันนี้เนี่ยมีอาการกินน้ำมันเครื่องนะครับผมเห็นไหม ก็แล้วก็มีอาการน้ำดันนะครับน้ำดันด้วยนะ ทีเนี้ยก็ถอดออกมาก็เจอสายยางมันบวมนะครับ เดี๋ยวให้ดู สายยาง นิ่มทุกตัวนะครับเนี่ยสายยางพวกเนี้ย นิ่มหมดเลยนะ นิ่มหมดเลยนะครับ น้ำมันดันแล้วก็สายยางนี่นิ่มหมดทุกตัวนะครับ นี่นะ เนี่ยแล้วก็มีการถอดเนี่ยเปลี่ยนใหม่หมดทุกเส้นเลยนะ แล้วก็ แป๊บนึง ตัวนึง แล้วก็วาล์วน้ำรู้สึกว่าวาล์วน้ำเนี่ยเขาถอดไส้มันออกนะไม่มี ไส้เลยนะ อันนี้คือไม่ดีแน่นะครับไม่มีวาล์วปิดเปิด แบบนี้ทำให้ น้ำมัน ทะลักถึงกันได้นะครับ นี่นะมันก็จะใช้ไม่ได้นะครับ เนี่ย ควรใส่วาล์วน้ำนะครับควรใส่สลักด้านในมันนะ เพื่อไม่ให้น้ำมันดันนะครับส่วนหนึ่งนะเกี่ยวแน่นอนนะครับ ใส่มันครบนะนี่ถอดออกใช้ไม่ได้นะ นี่ก็ต้องใส่ใหม่นะครับผม แล้วก็มาดูเสื้อนะเสื้อตัวนี้ เจ้าของรถบอกว่าตอนนี้วิ่งดีมากมันวิ่งมันแรงมากว่างั้นเถอะนะก็มันน่าจะหลวมมันเลยวิ่งดีนะครับนี่นะมันมีรอยนิดหน่อยนะครับในเสื้อก็ เปลี่ยนใหม่นะครับ คือผมมีเสื้ออยู่แล้วนะไซส์ 0.25 นู่น นี่นะนี่เสื้อเขาก็เก็บไว้ผมก็ไป เก็บงานคันต่อไปนะครับตัวนี้นะ แล้วก็ใบวาล์วเนี่ย มันเป็นแอ่งแล้ว แบบมันจะ มองอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะ เห็นไหม ใบมันจะเริ่มเป็นแอ่งแล้วตัวนี้อันนี้ยังมองเห็นน้อยอันนี้ยังมองเห็นน้อยนะแต่ว่าอีกอันเนี้ย เนี่ยอันนี้แอ่งเยอะเลย เนี่ย นี่เป็นแอ่งมากแล้วเนี่ย นี่เดี๋ยวมันก็บวมขึ้นด้านบนนะครับอันนี้คือเปลี่ยนใหม่เลยนะเปลี่ยนใหม่ทั้งชุดเปลี่ยนใหม่ทั้งสองตัวเลยต้อง ID ID แล้วก็ไอเสียนะครับแล้วก็ไปปาดฝา สูบใหม่นะครับให้มันเรียบนะปาดฝาสูบใหม่นะ เรียบร้อยนะครับ เราประกอบนี่ ด้านบนนี่ก็ นี่ นะ เบอร์25นะครับเบอร์25 0.25 มิล นะครับ วันนี้งานเยอะหน่อยนะครับคือทำไม่ทันเหมือนกัน นะครับทำคนเดียว นะ นี่ก็จะเปลี่ยนให้หมดนะก็จะเปลี่ยนตัวนี้ก็เปลี่ยนใหม่ที่มันเป็นยางอ่ะเนี่ยปั๊มน้ำลูกยางปั๊มน้ำอะไรพวกเนี้ย เนี่ยตัวนี้นะสองตัวก็เปลี่ยนนะครับผม โอเค นะเดี๋ยวยังไงก็ นู่นรอดูตอนเสร็จเลยแล้วกันนะครับมันจะติดยังไงหรือไม่ติดยังไงก็ว่ากันไปนะครับนี่ส่วนดิสหลังก็ทำกับผมมา นานเป็นปีแล้วนะยังไม่เป็นปัญหาอะไรเลยนะครับยังใช้งานดีอยู่นะเจ้าของรถบอกมาแบบนี้เลยนะใช้งานดีมากนะครับ สบายๆนะวิธีถอดผมก็ถอดแบบนี้ นี่ ไม่ได้ถอดชุดสีไม่ได้ถอดถอยเครื่องแต่อย่างใดผมทำ อยู่ในช่วงแบบเนี้ย เนี่ยนะ แบบนี้เลย โอเคเดี๋ยวยังไงรอดูตอนเสร็จแล้วกันเดี๋ยวผมรีบประกอบให้ลูกค้าก่อนนะครับ นี่ลูกค้าทำดิสหลังแล้วก็มาทำเครื่องที่ผมด้วยนะครับ นี่ก็สตาร์ทแล้วนะครับผมถึงเย็นพอดีนะครับวันนี้งานเยอะนะครับงานเยอะ แล้วก็พาดูน้ำนะ ที่เขามีปัญหาเรื่องน้ำมันดัน เนี่ยนะ นะ ไม่มีฟองนะ อันนี้มันเป็นเศษผงนะสะท้อนขึ้นมามันไม่ใช่ฟองนะครับ ลองมาดูด้านนี้ดีกว่า ติม น้ำโอเคนะครับ น้ำวนโอเคนะครับ คือปัญหาที่พบก็ สายยางบวม นะแล้วก็ ปัญหาที่พบอีกส่วนหนึ่งก็คือ คือปั๊มน้ำของเขาไม่มีบูทนะครับ ไม่มีบูทมา2ตัวไม่มีบูทเลยนะครับ ผมก็ใส่ให้มันตรงตำแหน่งที่มันมีบูทเดิมมันนั่นแหละนะครับตอนนี้นะ นี่แหละ ก็ดูระดับน้ำ ได้มันวนก่อนนี่เพิ่งสตาร์ทนะครับนี่ขี้ฝุ่น แต่ถ้าน้ำมันดันอีกก็เป็นสาเหตุอื่นนะเพราะว่าฝาผมปาดฝาให้แล้วนะ มันลอยขึ้นมาลอยขึ้นมาเดี๋ยวดูกัน อันนี้วาล์วน้ำใส่เรียบร้อยนะครับวาล์วน้ำผมก็ใส่หมดแล้ว เราต้องลองปิดฝาดูแล้วก็ดูว่าน้ำวนไหมนะครับ ถ้าน้ำวนท่อน้ำล่างร้อนปกติก็โอเคไอฟองเนี่ยใหญ่ๆไม่มีแล้วนะ เศษผง เนี่ยเป็นเศษผงนะมันลอยขึ้นมานะครับ น้ำปิ่มๆนะมันจะเป็นแบบลักษณะแบบเนี้ย โอเคใส่ท่อได้นะเป็นยังไงครับหนึ่ง ปิดฝา แต่ว่าฝานี้มีแต่ว่าฝาหม้อน้ำนี่ก็มีปัญหานะตัวเนี้ย เนี่ย โอลิงแบนหมดแล้วนะครับ โอลิงฝาหม้อน้ำนี่ไม่มีแล้วแบนแบบ มากๆเลยเปลี่ยนโอลิงใหม่นะท่อนบนเนี่ยนะ มันแบนหมดแล้วนะครับ เนี่ยมันทำให้น้ำดันได้นะ โอเคอย่างเงี้ยผมก็ใส่ไปก่อน ติดแล้วรถติดแล้ว เห็นไหม เรียบร้อยเครื่องเดิน น้ำมันเลี้ยงหมดแล้วนะน้ำมันเครื่องของเดิมนะที่ถ่ายออกมา เนี่ยน้ำมันเครื่องของเดิม ที่ถ่ายออกมาเหลืออยู่แค่นี้นะ มีอยู่น้อยหนึ่งนะ น้อยเดียวเอง โอเคนะครับนี่นะ ก็ทำประกอบเสร็จแล้ว เดี๋ยวมารอดูว่าไอ ตอนเสร็จเนี่ยเราต้องเช็คอะไรนะอันนี้คือตอนเสร็จเนี่ยผมต้องเช็ค ท่อสายยางข้างล่างนะว่าข้างล่างมันร้อนไหมนะครับ ถ้าข้างล่างมันร้อนใกล้เคียงกับข้างบนน่ะจบ ปิดงานได้นะครับ เอามือจับดู มันจะร้อน ใกล้เคียงกันนะแต่ว่ามันอยู่คนละเส้นนะครับอยู่คนละเส้นนะ เนี่ยตัวบนนี่ก็จะร้อนๆนะโอเค แล้วตัวล่างมันก็ต้องร้อนด้วย นี่ น้ำไม่วนน้ำไม่ดันแน่นอนนะครับถ้าน้ำมันแบบลักษณะร้อนแบบนี้นะ เนี่ย น้ำไม่ดันแน่นอน โอเคนี่ก็จบข่าวได้นะ อันนี้ขยับมาใช้ 0.25 นะครับ นี่ดิสเบรกหลังทำที่ร้านนะ เห็นไหมทำที่ร้าน โอ้โห แรงมากเลยนะ ติดมือมากเลย นะเรียบร้อยวาล์วตั้งพอดีเป๊ะนะครับ 0.10 กับ 0.18 นะครับที่ตั้งวาล์วไว้นะ นี่นะรถต้องมีวาล์วน้ำนะครับ บอกเลยนะครับรถต้องมีวาล์วน้ำนะห้ามเอา สลักด้านในวาล์วน้ำออกนะครับเกิดปัญหาแน่นอนนะครับ เพราะผมเคยแก้ไขงานเนี่ยมาหลายคันแล้วนะคือเขาไปเอา ไอ้ไส้ในวาล์วน้ำออกนะครับผมนี่นะ มันมีวาล์วน้ำเพื่อที่มันจะกักน้ำคนละส่วนนะให้เย็นกับร้อนนะครับหน่วงเวลาช่วงหนึ่งนะครับ เนี่ยตอนนี้ร้อนแต่ถ้าน้ำพอน้ำข้างบนมันเริ่มร้อนนะมันก็จะเปิดวาล์วตัวนี้ มันก็จะไหลผ่านมาได้นะครับเนี่ย น้ำนี้ก็ไหลขึ้นไปได้นะครับไหลวนไปได้น้ำอุ่นก็จะไหลลงมานี่แหละน้ำร้อนไหลลงมานี่ก็ค่อยๆวนขึ้นไปนะครับผม เนี่ยโอเค เห็นนะการดูระดับน้ำผมก็ดูแค่นี้นะครับผมคือ ก็ดูแค่ว่ามันร้อน บนร้อนล่างนะคือนี่เนี่ยมันมีวาล์วน้ำอยู่เราจับแค่นี้เรารู้แล้วว่ามันใช้งานได้ระบบน้ำไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับ แล้วก็ในการประกอบของผมไม่ได้ทากาวดำไม่ได้ทากาว สีเทาเลยนะ ไม่ได้ทาเลยคือปะเก็นแท้มายังไงผมใส่ไปแบบนั้นเลยนะครับผม นี่เรียบร้อยเรียบร้อยนะเดี๋ยวประกอบเบาะก่อนนะ ลูกค้าว่าจะมาเอาประมาณทุ่มสองทุ่มนี่แหละนะครับ แล้วรถเยอะนะครับนี่คันหนึ่งนี่คันหนึ่งนะ อันนี้งานตามนัดนะแต่ว่าอันนี้งานพี่เขาไม่ได้ตามนัดคือพี่เขาเอามาจอด แล้วทีนี้ไม่มีเวลาทำไม่ทันด้วยอันนี้ผมก็ต้องทำตามนัดก่อนนะครับขออภัย รถคันนี้ด้วยนะ นี่ทำตามนัดคันนู้นก็ทำตามนัดเหมือนกันนะครับนี่คันสีขาวเนี่ยมาทำตามนัดนะครับ แต่คันนี้น่าจะเสร็จก่อนสีขาวอยู่เดี๋ยวพยายามให้มันเสร็จก่อนนะ โอเคเนี่ยก็ติดแล้วนะติดแล้ว PCX 150นะมา ไอ ฟิตเครื่องส่วนบนนะรถกินน้ำมันเครื่องนะครับรถกินน้ำมันเครื่องแล้วก็น้ำดันออกหม้อพักหมดเลยนะ น้ำแห้งมาน้ำแห้ง นี่ก็น่าจะจบนะอันนี้เปลี่ยนสายยางใหม่หมดทุกเส้นนะสายยางมันบวมมันอ่อนหมดเลยอะนะครับผม โอเคโอเคเดี๋ยวประกอบให้เขาก่อน นี่นะครับเสร็จกันตอนดึกๆนะครับผมนี่นะเรียบร้อยแล้วนะครับ กดความสว่างให้ดูประมาณนี้นะ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับลูกค้าก็มารับรถพอดีนะครับผมนี่นะ เช็คน้ำเช็คอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะ คันนี้ใช้มา200,000ใช่ไหม276,308 กิโลนะครับนี่นะ200,000 กว่าเพิ่งทำเครื่องนะครับ เพิ่งทำเครื่องแล้วก็วิธีเช็คน้ำนะ บอกอีกครั้งหนึ่งนะครับผม วิธีเช็คน้ำก็เช็คจากด้านบน เอามือแหย่ไปที่ด้านบนถ้ามันร้อนร้อนแล้วนะแล้วก็มาสัมผัสที่ด้านล่างนะครับใครจะ ทำเกี่ยวอะไรเกี่ยวกับ หม้อน้ำอะไรพวกนี้นะ เนี่ยเราก็มาแหย่ดู ตรงสายยางอ่ะตรงที่มีสายยางเนี่ย ตรงสายยางเนี่ยเส้นล่างเนี่ย ถ้าต่อแล้วเนี่ยมันร้อน ก็ถือว่าผ่านแล้วนะผ่านแล้วมั่นใจได้เลยว่าน้ำเนี่ยไม่ดันแน่นอนนะครับ นี่สายนี่ดิสเบรกหลังนะใครสนใจก็ทักมาได้นะครับนี่ดิสเบรกหลังเขาทำมาจากที่ร้านนี่แหละนะครับผมนี่
ครับ
ครับผมสวัสดีครับ
นี่ครับผม เป็นไงช่างเรียบร้อยดีไหมครับ
นี่นะ ก็เรียบร้อยดีครับผม
ครับผมเสร็จแล้วนะครับ
นี่นะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม
ผมไว้ใจครับ
แรงแรง แรง
เยี่ยมมากผมทำดิสเบรกไปปีหนึ่งไม่เคยมีปัญหาเลยครับ
ใช้ดีไหมพี่ดิสเบรกหลัง
ใจดีครับโอ้โห มั่นใจกว่าเดิมเยอะครับปลอดภัยกว่าเดิมเยอะครับ
มัน ปลอดภัยกว่าเดิมเยอะ
ไม่ต้องห่วงใช่ครับเพราะว่าเมื่อก่อนนี้เบรกแล้วมันไม่อยู่มันรูดไปเลยพอมาทำดิสเบรกหลังคือแบบ
ครับผม ขับเร็วได้
ขับเร็วได้แล้วก็เวลาเรามุดเราอะไรเราทำความเร็วเราเบรกกระทันหันอย่างเงี้ยถือว่าผ่อนหนักให้เป็นเบาได้แบบ
ครับ
80%เลยอะครับ
ครับผม
หาแค่ยางดีๆมาใส่ ทุกอย่างเอาอยู่ครับไม่เคยรั่วไม่เคยซึมเลยครับตั้งแต่เปลี่ยนมา
ครับผม
ครับผม
อันนี้ผมทำเครื่องให้ไปเนี่ยผมมั่นใจ 100% ว่ามันทนแน่นอน
ครับผม
ลองใช้ดูนะครับลองใช้ดู
ครับผม
มีปัญหาอะไรมาหาผมได้เลย
ได้ครับ
ครับผมได้ทุกเวลานะครับผมแก้ปัญหาให้ได้ครับผม
ขอบคุณช่างมากครับ อ๋ออันนี้อะไรเก่ามันใช่ไหมครับเนี่ย
นี่นะให้ดูอะไรเก่านะครับนี่นะเป็นสภาพนี้
โอ้โห
คือสภาพแหวนที่มัน
เนี่ย
ทำให้กินน้ำมันเครื่องเพราะว่าส่วนใหญ่แหวนตัวกลางตัวกวาดน้ำมันเนี่ยมันหมดคมนะครับส่วนหนึ่งนะบอกตรงๆเลย
โอ้โห
แล้วก็แหวนตัวล่างนี่ ตายสนิท
ตายสนิทเลยของผมโอ้โห
ครับ ไม่เหลือ
อาการลูกหลวม <laughs> เป็นอย่างนี้นี่เองโอ
ครับ ใช่ใช่ใช่
้ครับ
อาการลูกหลวมเป็นแบบนี้ครับผม แต่พอเราทำขึ้นมาใหม่นะก็จะแรงเหมือนเดิมนะครับผม เนี่ยนะ ติดมือแน่นอนนะครับ แล้วก็ใช้กันไปยาวๆนะครับใช้ไปยาวๆนะเพราะว่าเราก็เปลี่ยนใบวาล์วใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้เจอกันอีกเมื่อไหร่นี่200,000แล้ว270,000โอ้นู่นละ400,000 500,000มั้งใส่ทิ้งแล้วมั้ง4-5 แสน <laughs> เห็นนะโอเค ยังไงก็ประมาณเท่านี้นะครับผมขอบคุณคุณพี่ลูกค้าด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ
มากครับพี่ยังไงผมก็ไว้ใจพี่เหมือนเดิมครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวผมแนะนำเพื่อนมาอีกครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ